เนื้อในไข่เค็มของครูกุ๊กค่ะ ไข่แดงสวยๆเลยจ้า สูตรเค็มน้อยนะจ๊ะ ใครได้ทานแล้วรับรองว่าติดใจแน่นอนจ้า ไข่เค็มจ้า วันนี้ครูกุ๊กจะพาทำไข่เค็มสูตรเค็มน้อยจ้า วัตถุดิบของครูกุ๊กที่ใช้ค่ะ ไข่เป็ดจ้า เกลือจ้า น้ำเปล่ากับใบเตยค่ะ ส่วนผสมล่ะคะ ไข่เป็ด 20 ฟองค่ะ ใช้เกลือเลยครึ่งถ้วยมาประมาณนิดๆนะจ๊ะ น้ำเปล่า2ถ้วยครึ่งพร้อมใบเตยจ้า ใส่เกลือไปในน้ำเลยจ้า จุดไฟต้มน้ำให้เกลือละลายก่อนนะจ๊ะ ต้มน้ำเกลือละลายแล้วปล่อยให้เย็นสนิทก่อนจ้ะ ช่วงรอให้น้ำเย็นสนิทค่ะ ใส่สารส้มลงไปด้วยจ้ะ เพื่อให้ไข่แดงของเรามีสีแดงนะจ๊ะ เตรียมไข่ใส่โหล รอน้ำต้มเกลือเย็นนะจ๊ะ น้ำต้มเกลือเย็นสนิทแล้วค่ะ เอาไปเทใส่ไข่ได้เลยจ้า เทน้ำต้มเกลือใส่ไข่เลยจ้า ให้ท่วมไข่เลยนะจ๊ะ หลังจากเทน้ำต้มเกลือให้ท่วมไข่แล้วนะจ๊ะ สังเกตนะคะ ไข่ยังลอยอยู่เลย ครูกุ๊กมีวิธีการ ใช้นี่ค่ะ เอาน้ำเปล่าใส่ถุงพลาสติกจ้า ใส่ลงไปในโหลเลยนะจ๊ะ เห็นไหมคะ ไข่เขาก็จะไม่ลอยค่ะ ป้องกันไม่ให้ไข่เน่าจ้า น้ำเปล่าในถุงพลาสติก ก็จะช่วยให้ไข่ของเราได้จมลงมานะจ๊ะ ไข่จะได้ไม่เน่าจ้า ปิดฝาเลยจ้า ทิ้งไว้ 15 วันจ้า แล้วมาติดตามผลนะคะว่า ไข่เค็มของครูกุ๊ก จะแซ่บเวอร์ขนาดไหนจ้า ครูกุ๊กรอติดตามผลงานของตัวเองอยู่นะจ๊ะ ไข่เค็มสูตรเค็มน้อยของครูกุ๊กขอบอกว่าแซ่บเวอร์ที่สุดเลยจ้า ขอบอกค่ะ 3 ฟอง 25 บาทจ้า ไข่เค็มในน้ำเกลือหมักไว้ 15 วันครบแล้วจ้า เอาไปล้างแล้วต้มก่อนนะจ๊ะ ล้างไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เตรียมน้ำต้มให้เดือดจ้า น้ำเดือดแล้วนะคะ เอาไข่ลงไปต้มเลยจ้า ครูกุ๊กจะใช้เวลาในการต้มไข่ค่ะ อยู่ที่ 20 นาทีค่ะ จับเวลาเลยนะคะ ต้มไข่ครบ 20 นาทีแล้วจ้า เอาไข่ไปน็อกน้ำเย็นเลยจ้า น็อกในน้ำเย็นก่อนนะคะ เพื่อให้เปลือกเขาปอกง่ายจ้า ดูไข่จ้า ดูค่ะ ไข่แดงสวยๆเลยนะจ๊ะ ไข่ไม่เค็มมากค่ะ ขอบอกว่าอร่อยแซ่บเวอร์เลยจ้า ไข่เค็มสูตรของครูกุ๊ก แซ่บสุดๆ ไม่เค็มมากนะจ๊ะ ไข่